การสาธิตในวันนี้เป็นการแนะนำการใช้งานเครื่องทดสอบความปลอดภัยสำหรับ GPT 9800 และ 9900 อุปกรณ์ที่เราจะใช้สำหรับการสาธิตนี้คือ GPT 9904 ซึ่งเป็นเครื่องทดสอบความปลอดภัยขนาด 500 VA และ 4-in-1 GPT 9904 นำเสนอการใช้งานในการทดสอบ ได้แก่ ACW การทนทานต่อ AC DCW การทนทานต่อ DC ความต้านทานของฉนวน IR การทดสอบการกระแทกภาคพื้นดิน GB การตั้งค่าสำหรับเครื่องทดสอบทำได้ โดยใช้ปุ่มทิศทาง ปุ่มเลื่อน และปุ่มกำหนดค่า ซึ่งอยู่ตรงกลางเครื่องทดสอบ ปุ่มฟังก์ชันอยู่ที่ด้านล่าง ของหน้าจอแสดงผล ปุ่มทิศทางและปุ่มฟังก์ชัน ใช้สำหรับย้ายตำแหน่งของเคอร์เซอร์ ล้อเลื่อนสำหรับเปลี่ยนตำแหน่งของเคอร์เซอร์ ค่าและเงื่อนไข ปุ่มกำหนดค่าสำหรับสลับเมนูและโหมดอัตโนมัติ แก้ไขและบันทึก เมนู Utility ด้วย การตั้งค่าสำหรับเงื่อนไขการทดสอบสามารถใช้งานได้ทั้งในโหมดเมนูหรือโหมดอัตโนมัติ เมนู และโหมดอัตโนมัติ เมนูสำหรับตั้งค่าเงื่อนไขการทดสอบแต่ละรายการ และมีทั้งหมด 100 ชุด แม้ว่าเป็นเมนูที่ตั้งค่าเงื่อนไขไว้ล่วงหน้าแบบรวมเป็นกลุ่มลำดับสำหรับการดำเนินการ และยังมีชุดอีก 100 ชุด เมื่อกดหน้าเพจ เราจะเห็นว่าแต่ละกลุ่มสามารถรวมเงื่อนไขด้วยตนเองได้สูงสุด 16 รายการ ต่อไปเราจะสาธิตวิธีเชื่อมต่อสายทดสอบ ชุดแรกเป็นสายทดสอบสีแดงสีขาว แบบสายปลั๊กแล้วก็ปากคีบ สายสีแดงเชื่อมต่อกับขั้วเอาต์พุตแรงดันสูง สายสีขาวเชื่อมต่อกับขั้วส่งกลับเป็นสายสีดำขนาดเล็ก และชุดนี้ใช้สำหรับการทดสอบ ACW DCW และ IR สายทดสอบถัดไปเป็นสายทดสอบสีแดงและสีดำ เป็นคลิปปากจระเข้ชนิดอยู่ ชุดสายสีแดงและสีขาว จะยึดกับขั้วสีแดงขนาดใหญ่ และขนาดเล็กตามเส้นผ่านศูนย์กลางของสาย ชุดสายสีดำจะเชื่อมต่อกับขั้วสีดำขนาดใหญ่ และขนาดเล็กตามเส้นผ่านศูนย์กลางของสาย และชุดนี้ใช้สำหรับการทดสอบแบบต่อลงดิน การสาธิตสั้นๆนี้ช่วยให้คุณเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับการตั้งค่าการทำงาน และการเชื่อมต่อสายทดสอบสำหรับเครื่องทดสอบความปลอดภัย GPT 9800 และ 9900 โปรดดูวิดีโอสาธิตเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการศึกษาเงื่อนไขการทดสอบ ขอบคุณ